วิธีแก้ไข YouTube เล่นแล้วหยุดนะครับ ให้เราเข้าไปดูที่ Play Store ก่อนนะครับ ให้ลงชื่อออกก่อนนะครับ ให้นำบัญชีออกก่อนนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Play Store อีกทีหนึ่งครับ ไปที่จุดสามจุดครับ ด้านบนขวามือครับ กดเข้าไปที่อัปเดตครับ รอสักครู่ครับ ให้เรามาอัพบริการ Google Play นะครับ ถ้าเครื่องไหนอัปเดตแล้วไม่ไม่ติดตั้งนะครับ ให้เราไปตั้งค่าก่อนนะครับ เข้าไปที่เมนูครับ ไปที่การตั้งค่ารถครับ การตั้งค่าจากโรงงานครับ ข้างบนครับ ฝั่งซ้ายครับ การตั้งค่าจากโรงงานครับ ตรงกลางอีกทีหนึ่งครับ ใส่รหัสหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกหกเก้าเก้าครับ confirm ครับ จากนั้นครับบรรทัดสุดท้ายครับ Customize Setting นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ Disable Google Update ครับ ให้ติ๊กออกครับ หลังจากนั้นกด Save ทีหนึ่งครับ เครื่องก็จะดับไปแล้วก็บูตตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากที่เครื่องรีบูตตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Play Store นะครับ ก็ไปที่จุดสามจุดนะครับ อัปเดตครับ ให้อัปเดตบริการ Google Play ก่อนนะครับ รอให้แอปติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากที่เขาโหลดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเขาจะหายไปนะครับ แล้วก็ให้เรามาอัปเดต Google ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่อัปเดตเสร็จหมดแล้วนะครับ ให้เรากดออกไปเลยครับ แล้วก็ไปเริ่มการทำงานใหม่นะครับ กดใช่นะครับ เครื่องก็จะดับไปแล้วก็จะรีบูตขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ พอเครื่องบูตขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Play Store ครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ จากนั้นให้เราใส่อีเมลนะครับ พอเราใส่อีเมลเสร็จแล้วให้เรากดถัดไปครับ หลังจากที่เราใส่อีเมลเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่รูปอีเมลของเรานะครับ ที่ตรงฝั่งขวานะครับ แล้วก็แอปและเกมของฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอัปเดตพร้อมใช้งานนะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราอัปเดต YouTube อัปเดตทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่อัปเดตเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ให้เราลองเข้า YouTube ดูได้เลยนะครับ